ชีวิตคนเราอย่างแท้ที่จะเข้าใจ หัวอกเมียฝรั่งต่างแดน คนไหนที่เขาโชคดีมีของสวยหรูก็ว่าอวด คนไหนที่ชีวิตย่ำแย่ก็บอกว่าทุกข์อดทนอยู่ทำไม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพูดคุยนะคะ ถึงที่ทำงานอีกแล้วเนาะ มาดูมานั่งมาฟังสารพัดปัญหานะคะใน โลกโซเชียลหรือ Facebook YouTube เนาะ ย้อนมองจริงๆนะคนเราเนี่ย ตัวเราเองบางครั้งยังไม่รู้เลยว่าชอบดูในแบบไหน ชอบดูของสวยหรูหรือว่าชีวิตคนโชคดีนะคะ หรือชอบดูว่าเออชีวิตจริงน่ะมันไม่ใช่ว่าจะสวยหรูหรือโชคดีกันทุกคนนะคะ อันนี้คือมุมที่เรา ได้เจอเนาะความจริงนะคะ เหมือนใน Facebook เนี่ยเมียฝรั่งหลายคนเขาก็โชคดีจริงๆนะ อยู่อย่างสบาย เออ อย่างคอมเมนต์หนึ่งที่บอกเลยว่า เหลือแต่ผัวจะหายใจให้นะขอบคุณมากๆจริงๆ นั่นคือเขาโชคดีไงสามีทำให้ทุกอย่าง แต่ความโชคดีอะชีวิตอะถ้าเกิดว่าเขาอยู่กับเราจนเราตายก่อนมันก็โชคดีไป หนีพ้นหลีกพ้นกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นหลังที่ไม่มีเขาใช่ไหมอืมแต่พี่เขากลับไม่โชคดีตลอดพอสามีเสีย อ่า ก็เลยมาฝากบอกว่า คนเราเนี่ยยืนหยัดและอ่ายืนอยู่ได้ด้วยตัวเองอ่ะมันดีที่สุดมันดีที่สุดนะคะนั่นวิดีโอที่สามีเสียนะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเขาจะอยู่ยังไงนะคะอันนี้เป็นจุดที่เราเปรียบเทียบเนาะกับคนที่ลำบากลำบากทำงานทำการส่งเงินทางบ้านอืมเลี้ยงครอบครัวช่วยเหลือสามีนะคะแต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นคนที่ อ่าเขาลำบากนี่แหละเขาจะเข้มแข็งกว่านะคะเพราะเขาสู้มาตลอดไม่มีอะไรที่จะทุกข์ใจเท่านะถ้าเกิดเรามีอิสระในหัวใจเออหลายๆคอมเมนต์นะคะทำให้ยายจ๋ารู้สึกว่าเนาะก็เลยมานั่งคุยนะไม่มีผิดมีถูกนะคะไม่มีเขาเรียกว่ามันเป็นแนวคิดและมุมมองแล้วมองอย่างเข้าใจอาจจะสงสารด้วยซ้ำว่าลำบากขนาดนั้นเลยเหรอชีวิตเมียฝรั่ง เออแล้วจะทนอยู่ทำไมอ่ะทำไมไม่กลับบ้านแล้ว ยายจ๋าไปเจอคอมเมนต์หนึ่งนะคะ <coughs> ต้องขอบคุณมากๆเลยเนาะ ว่า คนเราที่ทนอยู่ต้องมีส่วนที่ได้ เออต้องมีส่วนที่ได้ไม่งั้นไม่ทนหรอกหรือต้องมีอะไรสักอย่างที่เรามีความหมายที่ต้องทนอืมขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณคอมเมนต์นี้เนาะเป็นอะไรที่เห็นได้ชัดว่าจริงๆยอมรับหลายคนอดทนเพื่อหาทางออกอย่างน้อยหนึ่งมีงานทำมีเงินส่งครอบครัวยังมีส่วนของตัวเอง สองนะคะ การทนกับผัวที่นิสัยไม่ดีเนี่ย เพราะอย่างน้อยบ้านไม่ต้องเช่า อืม อย่างน้อยเราก็เสียครึ่งนึง ไม่ต้องเสียเต็มร้อย ถูกไหม ถ้าเราเสียคนเดียวเนี่ย อ่า บ้านราคาพันยูโร เหมือนลูกสาวเนี่ย อารมณ์น้ำไฟก็ตกพัน หนัก อืม ยายจ๋ายังบอกลูกเลยว่า หาแฟนเธอลูก เพื่อจะได้หาแฟนมาแบ่งแชร์ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ช่วยทั้งหมด อย่างน้อยก็ ห้าสิบห้าสิบ อีก ห้าสิบ เรายังเหลือเป็นของเรานะ เนาะ นี่แหละคือหัวใจนะคะ คนมองอย่างเข้าใจ ในความรู้สึก มองดูลำบาก แต่ในนั้นต้องมีคุณค่า มีสิ่งที่เรามี นะ การอดทน ห้า ปี อ่า หก ปีของน้องเขาเพื่อที่จะก้าวออก หนึ่ง หวัง สอง เก็บเงินส่วนตัว ถึงแม้จะช่วยผัว สาม พร้อม อืม ที่จะก้าวเดิน เตรียมใจ อ่า คนเราเนี่ยถ้าเจ็บไม่สุด มันตัดสินใจไม่ได้นะคะ คนเราเนี่ยถ้าไม่เจอหนักๆอ่ะ ยัง ยังเหลือว่าเออช่างมันเนาะ อ่า อภัยได้อภัยให้ นี่แหละคือหัวใจคนไทยนะคะ นี่แหละคือหัวใจคนไทย และหนึ่งสิ่งสำคัญก้าวออกไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะจ่ายอ่ะ เราพร้อมหรือยัง แล้วส่วนที่จะเหลือส่งบ้านล่ะ คำนวณหรือยังนะ ทุกคนยอมน้ำตาตก เพราะยังมีส่วนเล็กๆน้อยๆที่มีคุณค่า เจือจนในหัวใจก็คือส่วนดูแลครอบครัวทางเมืองไทยนะคะ นั่นคือหลักที่ขาดไม่ได้ พูดตรงๆเลยว่า จุดนี้ อ่า ถึงแม้เราจะร้องไห้ ถึงแม้เราจะเสียใจ ถึงแม้จะเกิดปัญหาอะไรขึ้น แต่ภาระที่ดูแลครอบครัวพ่อแม่ของตัวเอง ไม่เคยขาด คุณลองย้อนนะคะ เนาะ พ่อแม่ทางเมืองไทยลองย้อน ลองคิด ลองมอง ในสิ่งที่ลูกคุณทำดู อ่า ความเจ็บปวด หรือแย่ๆ เขาไปเล่าให้คุณฟังไหม ไม่เป็นไรแม่ป่วยนิดเดียวเองนะ มันเหมือนกับตัวยายจ๋าก็พูดกับแม่อย่างนั้นเช่นกัน ไม่ต้องห่วงนะ อืม นิดๆหน่อยๆ แต่ตัวยายจ๋าเนี่ยเป็นคนที่พูดมาก คือเล่าทุกอย่าง แต่เรื่องที่เรามองแล้ว อ่า ทำให้แม่ทุกข์เราก็ไม่ทำถูกไหม แต่เรื่องเจ็บป่วยเราเนี่ยเราก็พูด อืม แต่จะบอกว่า เออ ช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะ แต่ก็ไม่ต้องห่วง แต่โชคดีตรงที่ว่าเรามีสามีที่ดูแลนะคะ มีลูกที่นี่ที่คอยดูแลอยู่เนาะ มันก็เป็นสิ่งที่อุ่นใจ แต่คนไม่มีล่ะ คนที่เจอหนักๆล่ะ คนที่อดสุดๆล่ะ อ่า เหล่านั้นนะคะ เนาะ เจ็บปวดแค่ไหน ภาระหนึ่ง อันดับหนึ่ง คือเงินส่งแม่จะไม่มีวันขาด นะ ปัญหาทางไทยต้องแก้ได้ แต่ปัญหาตรงนี้ แบกนะภาระค่อยแก้ค่อยเป็นค่อยไป อ่าเพราะมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายกับสิ่งที่ตัดสินใจที่จะไม่ดีหาใหม่อืมผัวไม่ได้ให้เงินเอาใหม่อ่ามันไม่รวยหาใหม่หาบ้านใหม่ก้าวไปใหม่คำนี้มันทำไม่ได้ในต่างแดนนะคะพี่น้องคะ พูดจริงๆมันทำไม่ได้ในต่างแดน ชีวิตที่นี่อืม ถ้าเจอคนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยถือว่าโชคดีมากๆนะคะมันก็อยู่ที่ความเปิดใจของเรา อ่าความกล้าของเรา นะแล้วหญิงไทยเราถ้าเกิดว่าไม่ถึงที่สุด ไม่ถึงที่สุด ไม่คิดจะเลือกเดินออกแน่นอน เพราะมันถึงที่สุดถึงจะเลือกนะคะนั่นคือหัวใจสำคัญที่เราได้พูดได้คุยเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกๆท่านและก็ขอบคุณทุกๆเรื่องราวสิ่งเหล่านี้มันเป็นการเปรียบเทียบให้เห็นได้ชัดว่าคนโชคดีอืมเขาอวดในสิ่งที่เขามีก็ยังโดนตำหนินะคะอ่าเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องธรรมชาติทุกคนหนีไม่พ้นทุกคนต้องเจอคนที่ทุกข์ยากมาเล่าสู่กันฟังมามาเล่าสู่ชีวิตจริงในความจริงที่หลายๆคนไม่เชื่อมีผัวผัวฝรั่งต้องสบายสิมีผัวฝรั่งทำไมต้องไปทำงานถ้ามาอยู่ตรงนี้จริงๆจะรู้เลยว่าส่วนมาก นะคะ เขาทำงานด้วยตัวเองกันทั้งนั้นและเงินที่ไปเลิศหรูดูโชว์เดินสวยบ้านเราเนี่ย ก็คือเงินของตัวเอง อยู่ที่ตัวเขาจะพูดหรือไม่พูดเท่านั้นนะคะเนาะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยายจ๋าพูดเต็มปากเลยว่าความโชคดีโชคดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะมีหนึ่งในสิบห้า ร้อยใน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราไม่ใช่ล่ะอืมยายจ๋าไม่ได้บอกตัวเองว่าเราโชคดีในส่วน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะยายจ๋าเป็นคนสู้เขาเรียกว่า ไม่โชคดีเราต้องเอาความขยันอ่าเอาความขยันเอาความอดทนนะคะอ่าสู้งาน มาเป็นพลัง แต่ ความภูมิใจตรงนี้เรายอมแลกนะคะเพราะทำงานที่นี่มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ปกครอง อ่าปกป้องตัวเราเนาะปลอดภัยนะคะไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นเราก็ยืนหยัดอยู่ได้เปรียบเทียบกับคนหรูอยู่สบาย ถ้าชีวิตพลาดผัวตาย อ่าถ้าเขาทำไว้ให้เรียบร้อยโอเค อ่านะนี่คือความจริงแต่ถ้าเขามีลูกมีเต้ามีปัญหาหลายเรื่องราว นั่นคือปัญหาใหญ่ บางคนอาจจะมีสิทธิ์ได้ บางคนอาจจะไม่ได้อะไรเลย อันนี้มันก็มีตัวอย่างให้ดูแล้วเนาะ สิ่งเหล่านี้เราเอามาเปรียบเทียบ เอามาคุยกันย้ำแล้วย้ำอีกว่าชีวิตในต่างแดนจะอยู่ยังไงให้ปลอดภัย เนาะ อยู่ยังไงให้เราอ่า ไม่เจ็บจนเกินไปนะคะ แต่ความอดทนคนไทยเรามีอยู่แล้ว แต่เพียงแค่เราเสียเปรียบคือภาษาความรู้ลึก อืม กฎหมายเรื่องราวในประเทศนะคะ เนี่ย ส่วนนี้เป็นส่วนที่ปัจจุบันทุกคนแบ่งแชร์ ทุกคนเจอปัญหาจริง เอามาเล่าสู่กันฟังพยายามเรียนรู้ให้กับตัวเองให้มากๆนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองเนาะ เราไม่ได้หวังที่จะเอาของใคร ขอเพียงแค่ปลอดภัยให้กับตัวเองแค่นั้นพอ ชีวิตคนเราเนี่ยถ้าเราไม่โลภจนเกินไป นะ เราทำของเราเก็บของเขาสร้างความสุขไปด้วยกันวันๆ เราจะอยู่ได้อย่างสบายใจพี่น้องคะ นะ เพราะสุดท้ายแล้วถ้าเราย้อนคลิป เนาะ สมมุติว่าเราตายไปทุกอย่างเราก็เอาไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราสร้างความสุขในทุกๆวัน ไม่ว่าคำพูดใดหรือสิ่งที่เราจะเจอ ไม่ว่าคำติชมหรือคำบอกเล่า คำหวังดี ในสิ่งที่เราเจอสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นสิ่งที่ให้เรามองแล้วยิ้มนะคะ อย่าไปโกรธเสียเวลาเลย เพราะเรารู้ว่าชีวิตเราเนาะอยู่ได้เพราะอะไรทำอะไรอยู่ และสิ่งที่มีประโยชน์แก่เรานะ เพราะไม่มีใครช่วยเหลือเราได้นอกจากตัวเรายามลำบาก ไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยนอกจากตัวเราดิ้นรนที่จะหาทางช่วยเหลือตัวเองนะคะ นั่นคือสิ่งสำคัญ สิ่งไหนมีประโยชน์ เราเก็บมาพัฒนา มาดูมาลองทำ ว่ามันจะเข้ากับตัวเราไหม มันใช้ได้กับชีวิตจริงเราไหม แต่ถ้าสิ่งไหนดูแล้วไร้ประโยชน์ ตัดมันทิ้งไปในหัวใจ เพราะปัญหาในหัวเราในชีวิตเรา มันก็มีมากมายอยู่แล้วนะคะ จริงๆ อืม จริงๆนะคะ การคุยกับเพื่อนหรือการชมวิดีโอหรือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดีมีพลัง เก็บตรงนั้นมาเป็นกำลังใจดูแล้วให้มีรอยยิ้มนะคะ ดูแล้วให้มีพลังนะ ดูแล้วให้รู้สึกว่า เออ อ่า สานฝันหรือว่าต่อยอดให้เรารู้สึกมีทางออกได้ อันนี้คือหัวใจของสิ่งสำคัญนะคะ เนาะ คลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ หนีไม่พ้นสองสิ่งเนาะ หนีไม่พ้นนะคะ คนที่เข้าใจกับคนไม่เข้าใจ หนีไม่พ้นนะคะ กับคนที่เขาเรียกว่าคนไม่ได้อยู่ตรงนี้ ไม่ได้สัมผัสตรงนี้ ไม่มีใครรู้หรอกนะ การดูเผินๆมันง่าย คำพูดบอกว่าเลิกซะ หาใหม่มันง่ายนะคะ แต่สุดท้ายมันก็อยู่ที่ตัวเราเลือกตัวเราทำเนาะ สู้ๆกันต่อไปนะคะ มาดื่มกาแฟแล้วเดี๋ยวก็ทำงานนะคะ วันนี้ฝนตกคุยอยู่ข้างนอกไม่ได้ลมแรงมาก <laughs> ต้องลอยมานั่งคุยหลัง ครัวนะคะ ของโรงแรมเนาะ <laughs> ดูแลสุขภาพกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยเนาะ ขอบคุณทุกๆเรื่องราวนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ถ้าชอบก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจนะคะ ให้เจ้าของเรื่องราวด้วยเนาะ หลายเรื่องยังติดตามต่อเนื่องอยู่ แล้วเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังนะคะ บ๊ายบายค่ะ กาแฟเย็นแล้วพี่น้องคะ